สวัสดีค่ะ เยอะเกินไป อิ่มจนรู้สึกเอียน หมูคิดว่าเวลาพูดเรื่องนี้ เวลาถ้ามันเยอะเกินไป อิ่มจนรู้สึกเอียนเนี่ย คือถ้าเราพูดถึงเรื่องอาหาร เราทุกคนจะเข้าใจง่ายนะว่า เฮ้ย มันเป็นความรู้สึกที่ คือเรากินเยอะ เราอาจจะชอบ เราชอบสิ่งนี้มาก เรากินเยอะ บางคนเรากินทุกวัน แล้วเรากินไปจนถึงจุดหนึ่ง แล้วเราจะรู้สึกว่าเรากินไม่ไหวละ <laughs> เราเอาเข้าไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เรารับเข้าไม่ได้อีกแล้ว อีกต่อไป แล้วเราก็จะเลิกกิน อันนี้บางอย่าง บางคน เวลาที่เราชอบอาหารบางอย่าง หรือว่า เมนูบางอัน หรืออาจจะเป็นผลไม้ แล้วเราก็กินมันตลอด คือถึงจุดนึงอะ เราจะรู้ว่าเรากินไม่ได้ละ แล้วเราอาจจะต้องพักไอ้เรื่องเนี้ยไปนานเลย <laughs> หมูเห็นตัวเองมากเกี่ยวกับเรื่องอาหารบางอย่างอะ ไม่เคยชอบ แต่พอลองกินแล้ว เออ เฮ้ย ดีว่ะ อร่อย แล้วก็กิน ทีนี้พอชอบแบบเนี้ย แล้วหมูก็จะกิน บางทีกินทุกวัน <laughs> กินทุกวันแบบสะสม จนถึงจุดหนึ่งแล้วเลิกกิน เพราะว่ามันอิ่มจนรู้สึกเอียน อันนี้ก็เป็นเรื่องของอาหาร หมูคิดว่าทุกคนเข้าใจความรู้สึกนี้เนาะ ทีนี้ ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย การที่มันเยอะเกินไป แล้วเราอิ่มจนรู้สึกเอียน มันไม่ได้เป็นเฉพาะกับเรื่องของอาหาร ถ้าเรามองในชีวิตเราจริงๆ บางทีเราอาจจะเริ่มตระหนัก หรือว่าเริ่มเห็นนะว่า เฮ้ย มันก็เป็นกับเรื่องอื่นๆด้วยนะ อันนี้หมูได้ความรู้อันเนี้ย หรือว่าข้อมูลอันเนี้ยมาจากคนที่เป็น mentor ของหมูเขาแบ่งปันเรื่องนี้ ซึ่งหมูเรียนการพัฒนาตัวเองนะหมูรักการพัฒนาตัวเองมาก แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า แม้กระทั่งการเรียนการพัฒนาตัวเองอะ มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ถึงจุดหนึ่งถ้าเราทำเยอะเกิน เราเรียนเยอะเกิน เรา เรียนความรู้นี้เยอะเกินไป มันจะมาถึงจุดเนี้ยที่อิ่มจนรู้สึกเอียน <laughs> ก่อนหน้านี้หมูไม่เคยเข้าใจเลยนะว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงวะ เพราะไม่เคยเรียนเยอะจนถึงรู้สึกแบบนี้ จนกระทั่งมันมีช่วงหนึ่งของชีวิตหมูเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว แล้วหมูตาม เรียนตามคนนี้มากที่เป็น mentor ของหมูเนี่ยตามเขามากแบบดูทุกคลิปของเขา ดูสิ่งที่เขาพูด ดูสิ่งที่เขาสอน จนถึงจุดหนึ่งนะ แล้วหมูก็ตระหนักว่าหมูไม่อยากดูอีกแล้ว <laughs> ไม่อยากดูเลย <laughs> คือเห็นปุ๊บต้องหลบไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วนั่นคือสิ่งที่เขาพูด เขาบอกว่า คือถ้าเราไปจนถึงจุดนี้นะ เราอะจะไม่อยากดูไม่อยากเห็นไม่อยากทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ทีนี้เขาบอกแต่มันน่าเสียดาย คือถ้ามันเป็นบางเรื่องที่มีประโยชน์มันน่าเสียดาย แต่ทีนี้ก่อนที่หมูจะพูดว่าน่าเสียดายยังไงหมูขอย้อนกลับไปก่อนว่า แต่ถ้ามันเป็นบางเรื่องที่เฮ้ยเราอยากจะลอง เราอยากจะลองทำจริงๆ หรือว่าเราอยากจะรู้ซิว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็ให้เวลากับตัวเราเองแบบเนี้ย แล้วเราก็ไปจนถึงจุดหนึ่งที่เราทำมันจนเสร็จ แล้วเราก็คิดว่าเราไม่ทำแล้ว เขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องดี ในด้านหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องดีนะ การที่เราอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องไหนเนาะ ในชีวิตเรามันจะมีบางเรื่องที่เราแค่อยากจะทำมันครั้งเดียว แล้วเราก็จะใส่พลังเราเต็มที่ เราจะทุ่มเทเวลาของเราเต็มที่ แล้วเราก็ถึงจุดหนึ่งเราเลิกทำ เขาบอกว่าไม่มีอะไรผิดตรงนี้ แต่กับบางเรื่องอ่ะ ที่เรารักมันจริงๆ แล้วเราก็อยากทำมันจริงๆ แล้วเราก็รู้ว่ามันดีกับตัวเราเอง เขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยแหละที่มันน่าเสียดาย ถ้าเราอ่ะจะทำเรื่องเรื่องนี้ แล้วทำเสร็จแล้วเราเลิกทำ แล้วเขาพูดแบบนี้ค่ะว่าในการเรียนการพัฒนาตัวเองอ่ะ มันจะไม่มีวันเสร็จ มันจะไม่มีวันไปจนถึงจุดหนึ่งแล้วเราเลิกทำแล้วเราก็บอกว่ากูไม่เอาอีกแล้ว <laughs> เขาบอกมันไม่มี <laughs> เพราะชีวิตของเราอ่ะมันจะต้องดำเนินต่อไป แล้วชีวิตเราอ่ะเราจะต้องนำพาตัวเองน่ะให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเราไม่เติบโต สิ่งที่เรากำลังทำกับตัวเราเองคือตัวเราอ่ะจะเริ่มหด จะเริ่ม เขาเรียกว่ามันจะเริ่ม ย่อส่วน หรือถ้าคือย่อส่วนเวลาเราพูดเนี่ยมันฟังดูมันเห็นภาพเนอะเหมือนเราย่อส่วนเราหดเราลีบอะ แต่คือในชีวิตของเราอะถ้าเราไม่ขยายตัว เราจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตของเรามันจะไปอีกมุมหนึ่งคือมันจะเริ่มแคบลง เราจะเริ่มมีกลุ่มเพื่อนที่แคบลง เราจะเริ่มมีกลุ่มคนที่เรารู้จักน้อยลง แล้วก็แคบลงไปเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่ชีวิตจะเป็นแบบนี้ คือถ้าเราไม่ขยายตัวไปเจอคนใหม่ๆ กลุ่มใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตของเรามันจะเป็นอีกฝั่งตรงข้าม คือมันจะเริ่มแคบลง แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตเรามันไม่ค่อยแบบ มีอะไรใหม่วะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึงนะคะ ทีเนี้ย ตอนเนี้ยวันนี้ที่หมูจะพูดถึงก็คือเวลาที่เรารู้สึกเอียนเนี่ย หรือว่าอิ่มเกินไป เขาบอกว่า เรื่องการพัฒนาตัวเองหรือการเรียนมันก็เหมือนกัน ทีนี้เขาอธิบายแบบนี้ค่ะว่า ให้เรานึกถึงเวลาที่เรากินอาหารนะ คือในชีวิตของเราอะเวลาเรากินอาหารปกติทั่วไปในชีวิตปกติของเราอะ เราไม่ได้กินจนเรารู้สึกเอียนหรอก ในชีวิตปกติเราจะกินแค่จนถึงระดับที่เราอิ่ม หรือว่าเราพอดีว่าเราอยู่ท้อง หรือว่าเราอยู่แล้วเราไม่รู้สึกโหย ในชีวิตเรามันจะเป็นแบบนั้น ที่มันทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะ <laughs> คือนั่นคือปกติที่เราใช้ชีวิตจริงๆ มันเป็นแบบนั้น คือเราจะกินอาหารที่มันเพียงพอกับร่างกายแค่นั้น แล้วเราก็ใช้ชีวิตต่อไป แล้วมันก็จะถูกย่อย มันก็จะถูกไปขับไปเป็นพลังงาน ย่อยสลายเป็นพลังงานให้กับเรา แล้วเราก็มีพลังงาน เสร็จแล้วเราก็ต้องกินอาหารทุกวัน แต่บางครั้งมันก็จะมีในชีวิตเราเหมือนกันนะ ที่เราก็อยากจะแบบโอ้โหอยากจะรู้สึกว่ามีความสุขกับการกิน เราก็จะไปกินจนอิ่มจนเอียน ซึ่งก็บอกมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการพัฒนาตัวเองอะถ้าเราทำไปจนถึงจุดหนึ่งแล้วเราไม่ทำสุดท้ายเราก็จะต้องกลับไปเรียนอีกอยู่ดี หมูว่าไปจนถึงจุดนี้แล้วหมูก็เห็นตัวเองว่าจนถึงจุดหนึ่งพอหมูเลิกทำหมูเลิกเรียน แล้วหมูก็จะเห็นได้ว่าชีวิตของตัวเองมันก็จะเริ่มแคบลง <laughs> มันเริ่มแบบว่าไม่เริ่มไม่มีแบบสังคมไม่มีแบบไม่มีรู้จักคนใหม่ๆ เริ่มจะใช้ชีวิตแบบกับตัวเองคนเดียว <laughs> กับครอบครัวกับอะไรที่แบบมีอยู่น้อยนิด แล้วนั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึง เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเราอ่ะก็จะต้องนำพาตัวเราเองให้ขยายตัวให้เติบโตขึ้นไป ให้ไปในจุด ทีนี้เวลาเติบโตเนี่ยบางคนก็จะมีคำถามว่าเติบโตไปไหนวะ <laughs> ทีนี้ไปในจุดที่เขาก็ตอบแบบนี้นะคะว่าไปในจุดที่ตัวเราอะต้องการนั่นแหละ ไม่ได้มีใครมาบอกหรอกนะว่าเราจะต้องไปที่ไหน เราอะจะต้องเป็นคนกำหนดเองว่าเราอะจะนำพาตัวเองไปที่ไหน ฉะนั้นนั่นคือจุดที่หมูคิดว่าหลายๆคนเราจะเริ่ม คือเราทำเรื่องนี้โดยสัญชาตญาณอยู่แล้วอะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยปีนี้เราอยากจะทำสิ่งนี้ช่วงชีวิตแบบนี้ตอนนี้เราอยากจะมีครอบครัวเราอยากจะเดินทางท่องเที่ยวเราอยากจะทำงานเราอยากจะนั่นคือจุดที่เราบอกตัวเองว่าเราจะไปแล้วเราก็ทำให้ตัวเองเติบโตทีนี้เวลาที่เราทำให้ตัวเองเติบโตน่ะนั่นแหละที่เราจำเป็นต้องอาศัย การที่เราเรียนรู้เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเองมากขึ้นเพราะทุกๆครั้งที่เราเติบโต เราจำเป็นต้องขยายตัวหรือจำเป็นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่ได้สนับสนุนเราแล้วที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นเพราะว่าอะไรที่เราทำโดยเป็นนิสัย หรือทำโดยปกติมันก็จะนำพาเราไปในทิศหนึ่งทิศที่เราเดาได้ว่ามันจะเป็นทิศนี้แหละเหมือนเราจะรู้ว่า เรามองไปง่ายๆก็ได้เรามองมาจากปี2ปีที่แล้วที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมามันจะนำพาไปแบบนี้คือถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงหรือถ้าเราไม่เติบโตขึ้นปีหน้ามันก็จะเหมือนกับปีที่ผ่านมามันก็จะคล้ายๆกันมันอาจจะดีกว่านิดหน่อยแต่มันจะไม่มีอะไรแตกต่างมากไปกว่าเดิมฉะนั้นเวลาที่ถ้าเราต้องการสิ่งที่มันแตกต่าง เราอาจจะต้องเริ่มที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเราเองทีเนี้ยตอนที่เรียนรู้คือถ้าใครที่เป็นพวกสุดโต่งอย่าง <laughs> หมูเนี่ยเป็นพวกสุดโต่งก็คือเราทำอะไรจะทำมากมากแล้วทำมากไปจนถึงจุดหนึ่ง ตัวเองอะรู้สึกว่าอิ่มจนเอียน ทีนี้ไอ้ความอิ่มจนเอียนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจุดตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอิ่มจนเอียนของบางคนอาจจะทำ 2-3 วันรู้สึกอิ่มจนเอียนละ บางคนทำเป็นปี บางคนทำ5ปี 10 ปี คือไอเนี้ยเป็นแต่ละคนเลย เพราะแต่ละคนเรามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของการเรียนการพัฒนาตัวเองเนี่ย เขาให้เรานึกถึงการที่กินอาหาร เราจะไม่ทำให้ตัวเองอิ่มจนเอียน เพราะเรารู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองไปตลอดจนกระทั่งถึงวันที่เราเสียชีวิตนั่นแหละ ทีเนี้ยเขาก็เลยให้คำแนะนำแบบนี้ค่ะว่า ให้เราเรียนเนี่ย ในการเรียนการพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เราเรียนเนี่ย วันละ1ชั่วโมง อย่างน้อยนะวันละ1ชั่วโมง ทีนี้อย่างมากก็แต่ละคนที่หมูบอกไว้แล้วว่าแต่ละคนเรามีจุดไม่เท่ากันนะบางคนอ่ะอาจจะ2ชั่วโมงอ่ะได้3ชั่วโมงได้แล้วแต่นะแต่ของหมูเนี่ยตอนนี้หมูเริ่มเห็นตัวเองว่าเฮ้ยของหมูเพราะว่าเราอ่ะมีเวลาวันหนึ่งอ่ะ24ชั่วโมงเท่ากันหมดทีนี้ถ้าเราเอาเวลาไปทำเรื่องบางเรื่องมาก เราจะรู้ว่ามันก็จะดึงเวลาเราไม่ให้เรามีเวลาไปทำเรื่องอื่น <laughs> หรือไม่มีเวลาไปออกกำลังกายไม่มีเวลาใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวไม่มีเวลาทำงานฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องจัดสรรกิจกรรมที่เราจะทำนั้นนั่นคือสิ่งที่ mentor ของหมูเขานำเสนอก็คือว่าก็เรียนวันละ1ชั่วโมงทีนี้ตอนนั้นหมูสงสัยมากเฮ้ยมันจะพอวะวันละ1ชั่วโมงคือ1ชั่วโมงอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยหมดละ <laughs> เขาบอกแบบนี้ค่ะว่าเวลาที่เราเรียนการพัฒนาตัวเองอะ มันจะไม่ได้เหมือนกับการที่เราไปนั่งเรียนในสัมมนาแบบว่าเฮ้ยแบบ ทั้งวันอ่ะตั้งแต่9โมงไปจนถึงกี่ทุ่มก็ว่าไปเขาบอกว่านั่นคือเป็นช่วงสั้นๆนะที่เราสามารถทำได้แต่ในชีวิตปกติ เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกที่เราจะไปใช้เวลาแบบนั้นเขาบอกว่าแต่ถ้าเราอ่ะจะพัฒนาตัวเองมันคือการที่เราจะทำให้เป็นทุกวัน เขาบอกว่าเวลาที่1ชั่วโมงเนี่ยเวลาที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ว่าเป็นข้อมูลอะไรนะคะที่คุณกำลังศึกษาอยู่หรือที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่หรืออยากจะเจาะลึก ใน1ชั่วโมงเนี่ย ฟัง หรือว่าอ่านนะบางคนอาจจะเป็นการอ่านหนังสือบางคนอาจจะเป็นการฟัง YouTube การฟังในคอร์สสัมมนาหรือการเรียนในแบบที่เพราะว่าการเรียนมันมีหลายรูปแบบเนาะ ฟังเสร็จปุ๊บมันจะมีไอเดียนะที่คุณได้ในวันนั้น แล้วเขาบอกว่าเวลาที่คุณได้ไอเดียปุ๊บ จำได้ไหมคะถ้าใครเป็นคนที่ฟังหมูมาหลายๆคลิปไลฟ์ที่หมูทำจะรู้ว่า ในส่วนที่เราเรียนรู้อ่ะมันจะเป็นความรู้ที่เราอ่ะ เก็บไว้ในหน่วยความจำคือเราสะสม ซึ่งความรู้อันนั้นน่ะมันยังไม่ได้ให้ประโยชน์กับเรานะ มันแค่ทำให้เราตระหนัก หรือว่ารับรู้หรือว่าตระหนักรับรู้บางเรื่องของชีวิต แต่สิ่งที่ความรู้นั้นมันจะส่งผลกับเราจริงๆ หรือว่าเราจะได้ประโยชน์จริงๆ ก็คือเราเอาความรู้นั้นน่ะเอาลงมา ให้มันกลายมาเป็นที่ความรู้สึกเรา เรารู้สึกกับเรื่องนี้ไอเดียนั้นเรารู้สึกกับเรื่องนี้ แล้วเราเอาเรื่องนี้ไปลงมือทำ ตรงนั้นแหละ เวลาที่เราลงมือทำ เราจะได้ผลลัพธ์มาจากสิ่งที่เราลงมือทำ เขาบอกว่าเวลาที่เราฟังเสร็จปุ๊บในวันนั้นๆเนี่ย มันมีไอเดียอะไรก็ตามเกิดขึ้น ให้เรารู้สึกกับไอเดียนี้ว่าโอเค เราจะไปทำเรื่องนี้ยังไง แล้วไปลงมือทำในเรื่องนั้น ฉะนั้นลองนึกดูนะว่าถ้าในแต่ละวันเราเรียนวันละ1ชั่วโมง แล้วเราก็ รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราได้ไอเดียอะไรวะ แล้วเราก็เอาไอเดียนั้นไปลงมือทำ เขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด แต่เขาบอกว่าฟังมันดูง่ายนะ แต่ในชีวิตจริงๆ เราไม่ได้ฝึกที่เราจะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าในชีวิตเราคนปกติเวลาเราตื่นขึ้นมา เราก็จะมีกิจกรรมหรือว่ามีเขาเรียกว่ากิจวัตรที่เราทำนะ <laughs> เราทำกิจวัตรของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นเราแทบจะไม่ได้ตระหนักด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราประยุกต์ใช้ความรู้อันนี้ไหม เพราะว่าถ้ามันเป็นนิสัยที่เราทำปกติ เราจะไม่ได้เอาความรู้นั้นไปลงมือทำหรอก ถ้าเราไม่ได้ฝึกมาแบบนั้นนะ ฉะนั้นเราก็จะทำในสิ่งที่เราทำเราก็จะไปลงมือทำอะไรที่เราเคยรู้อยู่แล้ว ที่เราฝึกตัวเองมาตลอด ฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยในช่วงแรกเนี่ยเราจะต้องอาศัย <laughs> การมีระเบียบวินัยกับตัวเองที่เฮ้ยเมื่อเช้าฟังเรื่องนี้ เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปลงมือทำแล้วเราก็จะฝึกทำแบบนี้ตลอดทั้งวันเกี่ยวกับไอเดียอันนี้ นั่นคือวิธีที่เขานำเสนอ แล้วพอเวลาที่หมูฟังแบบนี้หมูก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ย มันเรียบง่ายนะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันง่าย เพราะถ้าเราไม่ฝึกมันจะฝืนมากช่วงแรก เพราะว่าปกติเราก็จะทำในสิ่งที่เราทำไป แต่นี่คือวิธีที่เขานำเสนอ เพราะเวลาที่เราเอาไปปฏิบัติ แล้วเอาไปลงมือทำนั่นคือเราได้ผลลัพธ์ แล้วเราก็จะ เหมือนเราได้ผลลัพธ์อะแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยมัน work แล้วเราก็จะมาทำทีนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้ทุกวัน เราจะไม่ไปจนถึงจุดที่มันเยอะเกินหรอก เพราะว่ามันก็เหมือนกับเรากินอาหารเนี่ยพอเรากินวันนี้เราออกไปลงมือทำเราออกไปทำกิจกรรมอาหารมันก็ย่อย ความรู้ที่เรารับมามันก็ได้ย่อยออกมาเราเอาไปประยุกต์ แล้วพรุ่งนี้เราก็มาเรียนเรื่องใหม่หรือเรื่องเดิม แต่ว่าไปลงมือทำแบบใหม่ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขานำเสนอนะคะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครกำลังอยู่ในจุดที่เฮ้ยเยอะเกิน <laughs> บางคนฟังหมูเห็นหน้าหมูเยอะมากใน YouTube หรือว่าใน Facebook แล้วแบบเอียน อิ่มจนเอียน คือเฮ้ยหมูเข้าใจเพราะหมูก็เคยเป็นแบบนั้นแล้วรู้สึกแบบนั้น ทีเนี้ย มันไม่เกี่ยวกับความรู้ที่เรามีนะ ที่มันทำให้เราอิ่มจนเอียน แต่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เราทำถ้าเราแอบสอบหรือว่าเรารับมาเยอะ แต่เราไม่ได้เอามันไป เขาเรียกว่าไม่ได้ไปย่อยไม่ได้เอามันไปลงมือทำมันก็จะฝังอยู่ตรงเนี้ยมันเหมือนเยอะ แต่เวลาที่เยอะแล้วมันไม่ได้มีผลลัพธ์ หรือเรายังไม่ได้ผลลัพธ์จากสิ่งที่เรารู้ นั่นแหละอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มจนเอียน คือเรายังไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ คนที่เป็นผู้รู้ หรือว่าคนที่เป็น mentor หมูเขานำเสนอนะคะว่าก็แค่เรียนวันละ1ชั่วโมง เรียนแล้วเอาไปลงมือทำแล้วเวลาที่เป็นแบบนั้นพรุ่งนี้เราก็สามารถเรียนได้ใหม่ แล้วเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มจนเอียน